อัตโนประวัติ พระราชนิโรธรังสี คัมภีรปัญญาวิสิทธิ์ หลวงปู่เทศเทศรังสี พระอริยเจ้า แห่งลุ่มแม่น้ำโขง เสนอ ตอนที่ 23 เรื่อง ปีพุทธศักราช 2479 พรรษาที่ 14 จำพรรษาที่เดิม3องค์ด้วยกัน หลวงปู่เทศเทศรังสีได้บันทึกชีวประวัติของท่านต่อไปอีกว่าการกลับไปครั้งนี้ทำให้เราลำบากใจ เพราะเขาทำความสนิทสนมกับเรามากกว่าท่านพระอาจารย์ อันหนึ่ง ท่านอาจารย์ท่านไม่ค่อยถูกกับอากาศเย็น เมื่อไปถูกกับอากาศเย็นเข้าอาพาธของท่านก็กำเริบแทบจะอยู่ไม่ไหว แต่ด้วยใจนักสู้ของท่านพระอาจารย์มั่น ท่านก็เอาชนะได้ท่านอยู่จนได้ตลอดพรรษา คราวนี้เราทำความเพียรดีมาก เพราะนอกจากใช้อุบายของตนเองแล้ว ก็ได้อาจารย์ช่วยให้อุบายเรา ศึกษากับท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ตลอดเวลา พอจวนเข้าพรรษา ท่านพระอาจารย์ให้เราลงมาเอาท่านอ่อนศรีไปอยู่ด้วย พอเราจากท่านไป5 คืน ท่านอยู่องค์เดียว ได้วิเวกปารภความเพียรอย่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญ ท่านกลับได้อุบายดีโด่งเลย อาพาธของท่านก็หายไปพร้อมๆกัน พรรษานี้เราทั้งสามต่างก็ตั้งใจปรารภความเพียรจนเต็มความสามารถของตนของตน แม้เหตุการณ์บางอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายนอก หรือเนื่องด้วยอุบายในทางธรรม ใครมีอะไรเกิดขึ้น เกือบจะเรียกได้ว่ารู้ด้วยกันทั้งนั้นพรรษานี้ท่านพระอาจารย์มั่นได้พยากรณ์อายุของท่านอย่างถูกต้อง บางครั้งท่านก็พยากรณ์ลูกศิษย์ของท่านองค์นั้นบ้าง องค์นี้บ้าง ต่างๆนานา ตามนิมิตและความรู้อันเกิดเองเป็นเองในภาวนาของท่าน แต่แล้วท่านก็บอกว่าอย่าได้หลงเชื่อทั้งหมดอาจผิดได้ สำหรับเรานั้นตั้งตัวเป็นกลางเฉยๆ เพราะเรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน เรื่องนั้นไม่ใช่จุดประสงค์ของผู้กระทำความเพียรภาวนาอย่างแท้จริง จุดประสงค์ที่แท้จริงคือการกำจัดกิเลสให้หมดสิ้นไปโดยไม่มีเหลือต่างหาก ในพรรษานี้ ท่านพระอาจารย์มั่นได้อบรมด้วยเล่ห์เหลี่ยมและอุบายต่างๆอย่างไม่เคยเห็นท่านทำมาแต่ก่อนเลยเราก็ได้ทำตามและทำทันถูกต้องตามอุบายนั้นๆของท่านทุกประการจนท่านออกอุทานเปรยๆว่าท่านเทศนี้ใจร้อน แล้วท่านแสดงนิสัยตามความจริงของท่านออกมาตรงๆเลย นับว่าเป็นโชคดีของเรา ที่พระอาจารย์ผู้อบรมเช่นนั้นให้แก่เราเราเข้าใจว่าท่านอบรมลูกศิษย์ผู้เช่นอย่างเราคงจะหาโอกาสได้น้อย เพราะบุคคลสถานที่และโอกาสเวลาไม่อำนวยเช่นนั้นถึงแม้ท่านจะอำนวยให้เราอยู่ในฐานะธรรมทายาท เราก็ไม่เคยจะลืมตัวและยอมรับเลยเราถือเสียว่าความจริง มันก็อยู่แค่ความจริงนั่นแหละจะหาพ้นความจริงไปไม่ได้ ในพรรษานี้มีคนป่า ซึ่งเรียกกันว่าผีตองเหลือง แต่พวกเขาเอง ไม่ชอบคำคำนั้น เขาบอกว่าอย่าได้เรียกเขาว่าผีตองเหลือง เพราะพวกเขากลัวผีเหมือนกัน ให้เรียกพวกเขาว่าคนป่า ชาวมูเซอร์เขาบอกว่า เขามาอยู่ที่นี่ได้50 กว่าปีมาแล้ว เขาไม่เคยเห็นพวกเหล่านี้เข้ามาหาเลย คนเผ่านี้เป็นคนไทยเดิม เท่าที่เคยสนทนากับชาวเมืองยองเมืองรวง ซึ่งอยู่เหนือเชียงตุงขึ้นไป สำเนียงคำพูดภาษาเหมือนเหมือนกัน ที่อพยพลงมาทำมาหากินอยู่ทางเชียงใหม่ด้วยการจักสาน ทำขันโตกขันพาน เรียกว่าขันเขิน คือฝีมือของคนเผ่าเขินนั่นเอง เรื่องของคนป่าเผ่านี้แต่เดิมเขาบอกว่า มีราว60 คน มาภายหลังเกิดไข้ทรพิษตายเดี๋ยวนี้มีหญิงชายรวมกันราว30 คน พอจะสรุปเรื่องของเขาดังนี้ ความเป็นอยู่ ไม่มีหลักแหล่ง ตัดต้นไม้เล็กๆสักแต่ว่าเป็นเสาปัก แล้วเอากิ่งไม้ใบไม้อะไรพวกนี้แหละมาปกคลุมพอนอนบังน้ำฝนน้ำค้างเล็กๆน้อยๆบางทีก็นอนตามถ้ำเพิงหินหรือใต้ต้นไม้โคนไม้สักแต่ว่าพอบัง ผ้านุ่งห่มไม่มีที่ไปขอมาได้ไว้ปกปิดกาย ในเวลาเข้าไปในหมู่บ้าน อยู่เป็นกลุ่มๆกันกลัวผีกลัวเสือเหมือนกัน ที่อยู่บนเขาในขณะที่เขาอาศัยอยู่ไม่ค่อยมีคนไปเห็น หากบังเอิญมีคนไปเห็นเข้า ผู้หญิงจะต้องวิ่งหนี ถ้าวิ่งไม่ทัน ก็ล้มตัวนอนกลิ้งไป ถ้ามีผู้ชาย จะต้องออกมาต่อสู้ด้วยอาวุธหอก เข้าใจว่าเนื่องจากผู้หญิงไม่มีผ้าหุ้มตัวนั่นเอง เขาถือกันว่าผู้หญิงเห็นผู้อื่นนอกจากหมู่ของเขาแล้วเป็นเคราะห์ร้ายเสือกินตาย อยู่ที่ไหนถ้าอาหารอุดมสมบูรณ์ก็อยู่ได้นาน อาหารหมดก็อพยพกันไปอยู่ที่อื่นเขาจึงเรียกชื่อนิมิตว่าผีตองเหลือง คือพอใบไม้เครื่องมุงเหี่ยวแห้งเหลืองก็พากันหนีไป อาหารการกิน อยู่ได้ด้วยเนื้อสัตว์และหัวมันป่ารวมผึ้งน้ำผึ้งสัตว์บางชนิดเขาไม่รับประทานเช่นงูเป็นต้น แล้วก็กินสุกกี่เผาแล้วจึงกิน กินแต่กับไม่มีข้าวและข้าวสาลีเป็นหลักอย่างพวกคนธรรมดา ถ้าเป็นน้ำผึ้ง ก็เอามาคลุกกับไม้ผุหรือดิน เพื่อให้มีเนื้อมากๆแล้วจึงจะกิน ไฟใช้เหล็กตีกับหิน ที่เรียกเหล็กไฟพราน หรือมิฉะนั้นก็ใช้ไม้สีกัน เอาไม้ขีดกล่องให้ก็กลัวเพราะเวลาขีดมันฟู่ วิธีล่าสัตว์ล่าด้วยหอกป้ายน้ำยาพิษ วงเล็บยางน่องวงเล็บปิด เมื่อเห็นรอยสัตว์ก็จะค่อยๆย่องตามไป พอเห็นสัตว์นอนกลางวันเข้าใกล้แล้วก็จะพุ่งหอกใส่เลย ถ้าเห็นสัตว์กำลังหากินอยู่ก็จะค่อยๆหาที่กำบัง แอบเข้าไปให้ใกล้เท่าที่จะใกล้ได้ แล้วพุ่งหอกขึ้นบนอากาศให้ตกใส่เอง เขาบอกว่าระยะไกลราว 20-30 เมตรก็ได้กิน หากหอกเข้าลึกถึง1 นิ้วฟุตแล้วเนื้อสัตว์เป็นพิษกินไม่ได้ เข้าตื้นกว่านั้นกินได้เขาเคยเอามาให้เราเนื้อย่างเหม็นเขียวควันไฟมากเขาเอามาวางไว้คาคบต้นไม้ไกลขนาด10 เมตรเหม็นเขียวตลอดคืนแทบนอนไม่หลับท่านพระอาจารย์มั่นบอกให้มูเซอร์เอาไปต้มดู แม่เป็นดินเกือบครึ่งหนึ่งฉันไม่ได้เลย ขนบธรรมเนียมประเพณีอยู่ป่าเป็นพื้น โดยไม่ยอมออกมาให้คนเห็นโดยมากหากจะออกมา ก็จะมาขอผ้าขอข้าวแลเกลือแลเหล็กไปทำเหล็กไฟ คนเผ่านี้บรรพบุรุษเดิมเขาเข้าใจว่า คงจะหนีเจ้าหนีนายเข้าป่ามานานแล้ว ดังจะเห็นได้จากประเพณี ที่ว่าห้ามเดินผ่านที่เตียนโล่งและที่ซึ่งเขาปลูกฝัง ไม่ว่าอะไรทั้งหมด แม้แต่ของปลูกในไร่ หรือไร่ ที่ได้ปลูกพืชลงแล้ว พวกเขาเหล่านั้นจะไม่เดินเข้าไปกล้ำกลายเลย ไร่จะกว้างทางแสนจะกระดานเขาก็จะต้องเว้น ทั้งทั้งที่ไม่มีใครห้ามเขา นี่แสดงถึงคนเก่าเฒ่าแก่ เขาจะหลอกลวงไม่ให้ออกไปในที่โล่งกลัวคนจะเห็นเอาทั้งนั้นและที่ว่าผู้หญิงเห็นคนเข้าแล้วจะต้องถูกเสือกินก็เหมือนกัน การเข้ามาขอกินข้าวหรือข้าวสาลี หัวเผือกมันต่างๆเขากินจนหมดไม่มีเหลือ เราได้บอกให้เขาเอาไปปันผู้หญิงกินบ้าง เขากลับตอบว่าไม่ได้ เขาได้กินแล้วมันจะติดรสเคยตัวเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในสังคมคนมูเซอร์ ดูท่าทีของเขาเหล่านั้น แสดงอาการกลัวคนแปลกหน้า โดยเฉพาะคือกลัวเจ้านายนั่นเอง เดินไปช้าๆมีการสำรวมระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาอย่างน่าสงสาร เวลาเข้าป่าจะคล่องตัวเรามองตามแทบไม่ทัน เห็นแต่ใบไม้ปลิวกับเสียงควบคาบควบคาบเท่านั้นเอง การสมรสของเผ่าตองเหลือง หญิงชาย ต่างมีอิสระในตัวของตนเองเช่นธรรมดาสามัญของคนทั่วไปต่อเมื่อชายใด มีโชคลาภร่ำรวย ได้เนื้อได้อาหารมาหญิงใดชอบรักก็จะไปนอนเป็นคู่เคียงด้วยส่วนจะแบ่งกันอย่างไร เราลืมถามเขาการเลี้ยงลูกจะเป็นภาระของผู้หญิงแต่ฝ่ายเดียวเขาเคยเข้ามาหาเรา เราได้สัมภาษณ์เขาหลายเรื่องจึงรู้เรื่องของเขาดี เราเห็นเขาแล้วคิดสงสารเพราะเขาเป็นคนเผ่าไทยเดียวกับเรา พูดรู้เรื่องกันทุกๆคำรูปร่างหน้าตาก็เหมือนกันกับพวกเราทั้งสิ้นทุกอย่างในใจเราคิดอยากสงเคราะห์เขาให้มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง อย่างน้อย ก็ให้เหมือนกับเผ่ามูเซอร์หรือเผ่าอื่นๆที่อยู่บนเขาหากเขาจะรับสงเคราะห์แล้ว เราตั้งใจ จะรายงานเป็นทางการไปหาเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเพื่อจะได้สงเคราะห์เขาต่อไป ด้วยเครื่องมือและเครื่องใช้ตลอดจนพืชพันธุ์ต่างๆภายหลังเขาเข้ามาหาเรา เราได้ทาบทามเขาดูว่าการที่ได้บริโภคข้าวก็ดีบริโภคข้าวโพดและเผือกมัน ตลอดถึงพริกเกลือก็ดี รู้สึกอย่างไรอร่อยไหมเขาตอบว่าอร่อยดีเราบอกว่าถ้าอย่างนั้น ให้พากันมาอยู่เป็นกลุ่มอย่างมูเซอร์เหล่านั้นแล้วทำไร่ปลูกข้าวและเผือกมันกินเสียจะดีไหมพอเราพูดได้เท่านั้น เขาก็รีบพูดสวนค้านขึ้นมาทันทีว่าพวกข้าน้อยหมายถึงผมเป็นคนป่าทำไม่ได้ ถ้าทำเข้าแผ่นดินจะปลิ้นเป็นคำพูดของคนรุ่นเก่าที่พูดคัดค้านอย่างรุนแรง คือหมายความว่าสิ่งนั้นมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าทำได้ก็ต้องทำให้แผ่นดินพลิก กลับเอาข้างล่างขึ้นมาเป็นข้างบน พอเราได้ยินเขาพูดดังนั้นโครงการของเราก็เลยยุติลงเพียงแค่นั้น เป็นที่น่าเสียดาย ผู้ที่ได้มนุษย์สมบัติอันล้ำค่า แต่หาได้ทำให้เกิดประโยชน์เท่าที่ควรไม่เพราะเกิดในถิ่น อันไม่สมควร แต่บุคคลที่น่าสงสารมากกว่านั้นคือ ผู้ที่เกิดมาแล้ว ได้รับความสมบูรณ์พูนสุขพร้อมด้วยประการทั้งปวงตลอดถึงการศึกษาแล้วประมาทจมอยู่ในความสุขนั้นๆอันหาสาระไม่ได้นอนให้กาลเวลาเขมือบอายุชีวิตให้สิ้นไปไร้ประโยชน์ก็ยังมีเป็นอันมาก ในพรรษานี้นอกจากท่านพระอาจารย์มั่นพยากรณ์สิ่งต่างๆแล้วองค์ท่านก็ยังปรารภว่า ท่านยังมีภาระที่จะต้องรับหมู่คณะต่อไปอีกแล้วก็ปรารภที่จะตั้งสำนักทางเชียงใหม่เสนอให้เราช่วยพิจารณาอีกด้วยเราดีใจที่ท่านคิดจะรับภาระหมู่อีก แล้วเราจึงปรารภถึงคนทางภาคอีสานว่าเหมาะสมควร แก่การปฏิบัติธรรมมากกว่าทุกๆภาคโดยเฉพาะภาคเหนือแล้วได้ผลน้อย เราได้ชี้ให้ท่านเห็นว่าดูแต่ท่านพระอาจารย์ มาอยู่ทางนี้ได้ 7-8 ปีแล้ว มีใครบ้างที่ออกปฏิบัติตาม หมู่ที่ตามท่านพระอาจารย์มานี้ ก็ล้วนแต่เป็นลูกศิษย์เก่าคนภาคอีสานทั้งนั้น บัดนี้ คนทางภาคอีสาน ไม่ว่าพระและฆราวาส มีเจ้าคุณธรรมเจดีย์เป็นต้นต่างก็พากันบ่นถึงท่านพระอาจารย์ กระผมมานี้ทุกคนร้องขอให้กระผมอาราธนาให้ท่านพระอาจารย์กลับทั้งนั้น ส่วนการจะกลับทางไหนเขายอมยินดีรับภาระทั้งหมด ขอให้กระผมบอกข่าวเขาก็แล้วกันแล้วท่านก็ปรารภถึงภูเขาทางอำเภอนาแกว่าน่าอยู่น่าสบายมากท่านชอบภูเขาเช่นนี้ พวกเราพากันไปอยู่ทางโน้นเถอะแต่ว่า ท่านต้องเป็นนายประตูให้ผมนะ หากใครมาหาถ้าท่านเห็นว่าไม่สมควร ก็อย่าได้ปล่อยให้เขาเข้ามาหาผมหลังจากออกพรรษาแล้วท่านได้กลับลงมาทางอำเภอพร้าวอีก ตามที่เพื่อนๆเล่าให้ฟังว่า ท่านได้ปรารภถึงหมู่คณะในทำนองนั้นอีกเหมือนกัน ส่วนเรากับท่านอ่อนศรี ได้ขออนุญาตท่านพระอาจารย์มั่นอยู่ประกอบความเพียร ในบริเวณนั้นต่อไปเพื่อให้สาสมแก่ใจอีกต่อมาอีกไม่กี่วัน ท่านได้พาพระอาจารย์สารพระอาจารย์แหวนพระอาจารย์ขาวกลับคืนมาหาเราอีกแล้วท่านก็ปรารภในการที่จะจัดตั้งสำนักรับหมู่คณะอีกเราได้ยืนกรานตามคำเดิม หากตั้งทางภาคนี้ผมไม่เห็นด้วย แต่ถึงอย่างไร ถ้าท่านพระอาจารย์ตั้งอยู่ทางภาคนี้จริงแล้ว หลังจากท่านพระอาจารย์ตั้งสำนักแล้ว3 ปีผมถึงจะไปช่วยเหลือคณะของท่านพระอาจารย์มั่น ได้พักอยู่ด้วย2 คืนแล้วก็แยกย้ายกันไปท่านอาจารย์สารท่านอาจารย์แหวน และท่านอาจารย์ขาวกลับลงมาทางอำเภอพร้าวท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต กับท่านมโนเลยลงไปทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วจำพรรษาทางโน้นเลย ส่วนเรากับท่านอ่อนศรียังพากันประกอบความเพียรอยู่ณที่นั้นต่อไปเมื่อท่านแยกย้ายกันไปหมดแล้วเรากับท่านอ่อนศรีได้แยกกันอยู่คนละแห่ง คือท่านอ่อนศรีอยู่ที่เดิม เราได้แยกไปอยู่ภูเขาอีกลูกหนึ่ง